ชวนฟังขับเสภา น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณชั่วนิจนิรันดร์ สมเด็จพระพันปี สมเด็จพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย จากการขับเสภาของเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร ขับเสภาถึงพระราชกรณียกิจต่างๆ ที่พระองค์ทรงสร้างทรงทำไว้ให้ลูกหลานชาวไทย เชิญติดตามชมเพลงขับกล่อมเสภา และบรรยากาศโดยรอบพระบรมมหาราชวัง งดงามจับใจ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยมาอย่างช้านานค่ะ
ยืน ศิลปาชีพที่ทรงก่อ ให้ลูกหลาน คนพระราชทานสืบสาน ให้เริง รื่น พลิกฟื้นศาสตร์ศิลป์ไทยให้คงคืน ทั่วโลกต่างชื่นชม พระปรีชา ทรงเปี่ยมพระมหากรุณาธิคุณ ทรงเจือจุนแก่ต่างชาติต่างภาษา ร้อนจากไหน เย็นได้ด้วยพระกรุณา ประจักษ์ตา นานา ประชาคม อีก ชุดไทยพระราชนิยมทั้ง8แบบ ทรงยนต์แยกแบบอย่างสง่า สม มรดกสู่ประชาไทยได้ชื่นชม ทั่วโลกสองชื่นชม สม นัส แม่ปลูกป่าช่วยพ่อในทุกที ดังทรงเคยมีพระราชดำรัส พระเป็นป่าฉันเป็นน้ำดำรัสชัด สยาม รัฐ วัฒนาการผ่านภัย มา ครานี้ ฟ้า รัก แม่กลับแล้ว คงไว้เพียงแนวทางทรง วางไว้ สืบสานต่อ สู่ลูกหลาน นานสืบไป ให้ คู่ไทยคงคู่ฟ้าคู่ธา นี ถวายบังคม น้อมส่ง พระสู่สวรรค์ ไลคลัน คืนสู่ฟ้า สง่า สี ประชาไทยอาลัยรัก พระชนนี พระพันปี สถิตใน ใจ นิรันดร์